ติดตามความคืบหน้านะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน เพราะว่าเมื่อวานนี้กองทัพภาคที่สองครับมีการสรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมประจำภาคอีสานนะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดด้วยกัน มีเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาเนี่ยเกือบ สามหมื่น เรื่องเลยนะครับ ศูนย์ดำรงธรรมก็แต่งตั้งโดยคสช.นะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมปีที่แล้วเป็นต้นมา ซึ่งกองทัพภาคที่สองก็มีการประสานการทำงานกับหลายฝ่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูป ศูนย์ดำรงธรรม และฝ่ายปกครองประจำพื้นที่ หลักๆเนี่ยนะฮะก็คือทำหน้าที่เหมือนกันในการรับเรื่องราวร้องทุกข์ บริการข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ให้คำปรึกษา โดยให้ทุกกระทรวงส่วนราชการ แล้วก็หน่วยงานภาครัฐเนี่ยไปสนับสนุนการทำงานนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนใน ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสานนะครับ มีเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธสงคราม ยาเสพติด การบุกรุกพื้นที่ป่า ที่ดินทำกิน ผู้มีอิทธิพล ปัญหาหนี้สินนอกระบบ การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐ บ่อนการพนัน คือร้องเรียนเข้ามาเยอะมาก แต่อันนี้เนี่ยเรื่องหลักๆที่มีประชาชนร้องเรียนเข้ามานะครับกว่า
ค่ะ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เรื่อง เกือบ สามหมื่น เรื่องเนี่ยดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เรื่อง แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอีก หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบห้า เรื่องด้วยกันนะครับ
อืม
ก็มีการติดตามสรุปผลกันเป็นระยะนะครับ ขณะที่ศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดก็เร่งสร้างความเข้าใจแล้วก็ลงพื้นที่ขอความร่วมมือในการแก้ปัญหาภัยแล้งจากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ อันนี้คือศูนย์ดำรงธรรมของภาคอีสานนะฮะดูแล ยี่สิบ จังหวัดด้วยกัน
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องใหญ่รอคุณผู้ชมอยู่นั่นเป็นเรื่องของข้าวค่ะสักครู่เดียวค่ะ